สำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะครับ ไม้ตระกูล Different บาเกียนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมอยู่เหมือนกัน ซึ่งบางแหล่งข้อมูลบอกว่าเป็นลักษณะของไม้ที่ชื่อว่าหงสานะครับ เป็นลักษณะการผสม กับตัววิลสัน ซึ่งเอกลักษณ์ใบเนี่ยจุดเด่นจริงๆก็คงได้หงสามานะครับ ส่วนที่เสริมเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเรื่องของ ลายเสี้ยนนะครับ แล้วก็ก้านส่งใบที่เป็นช่องเว้นว่างนี่ฮะ จากกาบใบแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าช่องส่ง แล้วก็มีเสี้ยนนะฮะ ซึ่ง เป็นเอกลักษณ์ของวิลสัน แต่ความโดดเด่นหรือความชัดเจนเนี่ยจะไปทางด้านของหงสามากกว่า มันก็เลยเป็นที่มา ของคำว่าลูกผสมนะครับ เพื่อนๆท่านใดสนใจชอบในลวดลายนะครับ รูปทรง เมื่อโตขึ้นไปเนี่ยครับลักษณะเป็นเหมือนใบกล้วย จึงมีการพูด ติดปากกันว่าเป็นลักษณะของวิลสันใบกล้วย แล้วก็มีพ่วงท้ายด้วยลูกผสมด้วยนะครับ เพื่อนๆพี่ๆครับ ใครที่ชอบไม้ด่าง ยิ่งโดยเฉพาะคอลเลกชันลายพรางนะครับ ต้นนี้เป็นกวักนะครับ กวักป่าลายพราง ถ้าเพื่อนๆสนใจ ตัวนี้นะครับอวบๆเลยเดี๋ยวแยกให้ 2,000 รวมส่งนะครับ ถ้าชอบนะครับ อันนี้กอแม่เขานะครับต้นนี้ แม่กลับกลายเป็นว่าต้นเล็กไปเลย นี่ฮะ แทงหน่อมาบึ้มเลยนะครับ ใหญ่กว่าฝ่ามือ นะครับ ใครสนใจทักบอกได้เลย โอเค พี่เลทำเป็นคลิปให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้ เนี่ยตอนชำ ใบชำมี2ใบนะครับ อนาคตก็น่าจะแตกกอได้เยอะ ไม่รู้น้องชอบไหม